สวัสดี ELLE Thailand ครับ ผมสกายครับ
สวัสดีครับผมต่อ ธนภพลีรัตนขจรครับ สู้ที่สุดครับสำหรับผมเพราะว่าที่ผ่านมารู้สึกสิ่งนี้กับตัวเองชัดแบบว่ามักจะสู้กับทุกๆเรื่องที่เข้ามาแล้วก็มักจะแบบรู้สึกว่าอยากเอาชนะสิ่งที่ตัวเองแบบอยากทำให้ได้เลย
ของผมน่าจะเป็นพยายามที่สุดครับ เพราะแบบที่ผ่านมารู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ได้เป็นคนที่แบบมีพรสวรรค์แต่รู้สึกว่าเป็นคนที่พยายามต่อไปเรื่อยๆก็ดีใจแต่เป็นคนชอบกดตัวเองว่าครั้งหน้าก็ต้องดีกว่านี้ต้องพยายามให้เยอะกว่านี้จนกว่ามันจะได้ ผมอะฮะผม enjoy หลายเรื่องเลยฮะ enjoy เรื่องการกินครับ enjoy การดูหนังครับ enjoy การดู Netflix ครับผม ทำไมดูตรงข้ามกันวะ
เฮ้ย enjoy งูฮะ กินงู ชอบดูคลิปเกี่ยวกับงูคือตอนแรกรู้สึกว่าตัวเองกลัวแล้วก็อยากเอาชนะความกลัวก็เลยไปเริ่มดู แล้วพอดูปั๊บอะ มันติดอะ <laughs> แล้วก็หยุดดูไม่ได้ ไม่แค่รู้สึกว่า วันนี้เราจะไม่กลัวกับการเจอมัน รู้สึกว่าเราอ่ะโอเค รู้วิธีที่จะแบบหลีกเลี่ยงหรือ จัดการให้มันถูกต้องได้แบบเพราะว่าชอบดูคลิปคนจับงู ชอบดูแบบ งูลอกคราบงูวางไข่อะไรเงี้ยในพวกยู
สารคดี
สารคดีด้วยแล้วก็พวกตามแบบ ช่อง exotic อ่ะ
Earth Planet สำรวจโลก
ที่รู้สึกว่าดีที่สุดเลยอะฮะณตอนนี้คือ วันที่เคยสร้างบ้านแล้ววันที่บ้านเสร็จให้กับคุณพ่อคุณแม่ณตอนนี้มันยังเป็นวันที่เรารู้สึก ภูมิใจที่สุดอยู่
ของผมอะ ไม่รู้จะบอกไงให้มันแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรคือเรื่องที่ดีที่สุดแต่แบบสามารถสโคปได้ว่าสิ่งที่ทำให้พ่อทำให้แม่ อย่างเช่นแบบได้เงินมาก้อนแรกมาให้พ่อให้แม่
คือในอนาคตคิดว่ามันจะมีกว่านี้แต่ว่าณตอนนี้
อืม
ไม่คนอื่นแล้วกันตลกตัวเองแล้วกันคือผมเป็นคนที่ ชอบลืมชื่อคนนะฮะ คือผมมักจะจำชื่อคนไม่ได้แต่ผมรู้ว่าผมรู้จักอ่ะ คือจำหน้าได้แม่นเลยว่าเฮ้ยคนเนี้ยเราเคยเจอที่นั่นที่นี่ แล้วทุกครั้งที่เจออ่ะ มันจะมีหลายๆครั้งที่เราพยายาม เข้าไปคุยกับเขาเพื่อให้เขาหลุดพูดชื่อตัวเองออกมา
ก็คือไปหลอกถามชื่อเขาเพราะว่าจำไม่ได้
<laughs> เนี้ยมั้งแบบมันเป็นสิ่งที่แบบ คือก็พยายามแล้วนะแต่คือเหมือนเราเจอคนเยอะอะฮะแล้วเราก็จำไม่หมดจริงๆอะไรเงี้ย
ปกติเป็นเหมือนกัน
ขอโทษสำหรับใครที่จับผมได้ด้วยว่าผมจำไม่ได้ผมจะไม่มีการแบบหลุดถ้าผมไม่ชัวร์ <laughs> ถ้าตรงๆไม่ได้ก็จะต้องแบบอ้อมอะหาคนถามแล้วคนนี้ใครนะ เหมือนเคยเจองานนั้นป่ะอะไรเงี้ย ใช่
เรื่องที่น่าอายใช่ไหมฮะตอนสมัยเรียนอยู่ป .2 กำลังนั่งสอบอยู่แล้วก็ แตกตอนสอบครับเพราะว่า ข้อสอบยากแล้วก็ เวลามันบีบบังคับ ครับผมคือแตกแบบที่ ไม่อยากบรรยายเลยบรรยายให้มันน่าเกลียด บรรยายได้ไหม
เราเคยเป็นเหมือนกันเลยรู้ป่ะ
จริงเหรอ คนชอบคิดว่าผมเป็นคนกรุงเทพนะฮะแต่จริงๆเป็นคนระนองเกิดที่กรุงเทพครับแต่ว่าไปโตที่ระนอง
แต่นี่ก็คิดว่าเป็นคนกรุงเทพ
คนชอบบอกว่าผมหน้าตาไม่เหมือนเด็กใต้ ว่าไงนะ ไม่ได้ไม่ได้ ได้ปะ
ไม่ได้เป็นคนหาดใหญ่
เอ้าหาดใหญ่ก็ใต้
ก็ใช่ไงแต่ว่าไม่ได้ไง <laughs> ก็เลยพูดว่าไม่ได้
อ๋อ
คนชอบคิดว่า ผมติด ผมปกติ ผมไม่ติดเลย จริงๆผมรู้สึกแบบนั้นแล้วก็เข้าถึงง่ายด้วยนะผมเป็นคนที่เข้าถึงง่ายมาก จริงๆไม่
เออมีเสียงสูงนะ
จริงๆจริง
จริงๆอ่ะมีอีกเทคให้ ชอบความคิดของตัวเองครับไม่ใช่ความคิดแบบเป็นคนดูมีความคิดงี้ไม่ใช่นะคือชอบแบบชอบเวลาตัวเองแบบคิดอะไรคนเดียวตลกตลกอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบชอบ imagine เรื่องตลกแบบ สมมติว่าผมเห็นพี่3คนยืนอยู่เงี้ย ผมอาจจะมีแบบ side story ของตัวเองคิดแบบเล่นๆไปเรื่อยๆ แต่ว่าแบบไม่ได้บูลลี่นะหมายถึงว่าแบบคิดแบบตลกตลกชอบมันผ่อนคลายตัวเองได้
ผมเมาส์กับเพื่อนเก่งมากครับเป็นคนชอบเมาส์แบบโทรศัพท์จะไม่ชอบพิมพ์ เวลาโทรศัพท์แล้วมันจะแบบ มีความได้อรรถรสกว่า
อย่างนี้ก็ต้องอินกับวิดีโอคอลเห็นหน้าด้วยแล้วได้ยินเสียงด้วยอะไรเงี้ย
ไม่ ก็ได้ก็ได้แต่ถ้าดีดีดีที่สุดก็คือมาเจอหน้ากันเมาส์กัน ผมไม่ค่อยมีของที่รู้สึกว่าแบบ มีคุณค่าทางจิตใจส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนมากกว่า อ๋อเป็นแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ของเหรอ ห่วงอะไรวะ จริงๆเป็นคนห่วงกางเกงยีนนะคือแบบกลัวการโดนมือคนอื่นมาจับ กลัวโดนอะไรหยดใส่อะไรเงี้ย อันนี้เรียกห่วงปะ สะสมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะคือผมรู้สึกว่าถ้าเรียกว่าสะสมคือเช่นแบบ เราต้องมีทุกปีหรือทุกสีหรือว่าอะไรเงี้ยแต่อย่างผมคือ
ครับ
มันก็เยอะกว่าปกติที่คนมีอะเช่นแบบผมมีประมาณแบบ ใกล้ๆจะ100แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าใส่ทั้งหมดนะคือแบบเป็นคน คลั่งไคล้แล้วกัน
ก็กางเกงยีนไปฟอกที่ทะเล
ประคบประหงมอะไรเงี้ย ครับผมก็ยังไงนะครับฝากทุกๆคนด้วยนะครับฝากติดตามเราสองคนรวมถึงพี่คิมเบอร์รี่ด้วยนะครับผมในนิตยสาร ELLE ฉบับ เดือนเมษายนนี้ครับผมแล้วก็
เมษาครับ
ปีนี้นะครับ รอกันอีกนิดนึงนะฮะสำหรับผลงานของผมปีนี้น่าจะมีภาพยนตร์ แน่ๆคือกลางปีนี้จะมีเรื่องหนึ่งกับ GDH ชื่อเรื่องว่า Ghost Lab นะครับฉีกกฎทดลองผี อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยลุ้นอยู่แล้วก็ คาดว่าปีนี้จะเริ่มถ่ายโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ให้ทุกคนรอติดตามด้วยยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับของผมก็มีโปรเจกต์ fan meet ครับแล้วก็มีโปรเจกต์ซีรีส์ที่กำลังอยู่ในระหว่าง การคุยอยู่ครับก็ ฝากติดตามนะครับผม
ขอบคุณครับ